ฝันว่านัยน์ตาตัวเองบอด หรือเห็นคนตาบอด หมายถึงช่วงเวลาที่ชีวิตกำลังขาดความชัดเจน อาจมองไม่เห็นทางออก หรือวิธีแก้ปัญหาในเรื่องต่างๆ การตัดสินใจในช่วงนี้ควรระวัง อย่าใจร้อน หรือเชื่อคนง่ายเกินไป เพราะอาจถูกหลอกลวงหรือเสียเปรียบได้ เรื่องงานหรือการเงินมีโอกาสพบอุปสรรค การลงทุนหรือข้อตกลงต่างๆ อาจไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ทำให้เกิดความเสียหายทางการเงิน ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง อาจสื่อสารผิดพลาด ต้องใจเย็นและเปิดใจคุยกันมากขึ้น เพื่อคลี่คลายปัญหา นอกจากนี้ควรดูแลสุขภาพกายและใจให้ดี พักผ่อนอย่างเพียงพอ และหาเวลาทำสมาธิช่วยลดความเครียด จะช่วยให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างราบรื่น เลขนำโชคคือ สี่สี่ศูนย์ สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์เก้า สี่ศูนย์ สี่สี่ สี่เก้า